สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงอาวุธดีๆใน Genshin เราก็มักจะนึกถึงอาวุธ ห้า ดาวนะฮะ ยกเว้นตัวของโดนัทนะครับ อันนี้ไม่คุ้มจะเป็น ห้า ดาวเลย แต่ทั้งนี้นอกจากอาวุธ ห้า ดาว ในเกมนี้ก็มีพวกอาวุธ สามสี่ ดาวที่ถือว่าดีมากๆ ดีไม่แพ้ ห้า ดาวหลายๆอันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงอาวุธพวกนั้นกัน แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของช่องก่อน นั่นก็คือร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมที่เปิดมานานนะครับ ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะครับ ไว้ใจได้ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าเติมเองเยอะมากๆ รวมถึงตอนนี้เขาก็มีระบบเติมผ่าน UID แล้ว ซึ่งราคาก็แพงกว่าแบบให้ ไอ ดี Password นิดนึง แต่ก็สะดวกกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเติม Genshin ก็แนะนำร้านนี้นะ ทั้งประหยัดสะดวกแล้วก็ปลอดภัยเลยครับ เริ่มที่อันแรกก็คือ Thrilling Tale of Dragon Slayer นะครับ สมุด หก ดาวในคาบ สาม ดาว ความสามารถก็คือเมื่อเราสลับตัวละครตัวอื่นเข้ามาหลังคนถือเนี่ย ตัวละครที่สลับเข้ามาจะได้พลังโจมตีเพิ่ม สิบ วินาที มี cooldown ยี่สิบ วินะครับ ซึ่งที่ขัด ห้า เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันใช้ยังไงก็ยกตัวอย่างเช่นอายากะของผมตอนนี้มีพลังโจมตี สองสองสองเก้า
刀は
แล้วก็ผมสลับมาเป็นบาบาร่าก่อน แล้วเราก็สลับตัวอายากะเข้ามา แต่เห็นว่าอายากะจะมีลูกศรขึ้น ก็คือได้ buff พลังโจมตี จากเมื่อกี้พลังโจมตี สองสองสองเก้า ขึ้นเป็น สองเจ็ดหนึ่งหก ก็คือเพิ่มมาประมาณ ห้าร้อย ซึ่งถือว่าเพิ่มมาเยอะมากนะครับ อาจจะมีคนงงว่าทำไมเพิ่ม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มแค่ ห้าร้อย ก็เพราะว่าเวลาเราคำนวณเนี่ย ตัว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมันจะเพิ่มจากเลขขาวตรงนี้ ซึ่งเป็นพลังโจมตีพื้นฐานตัวละครบวกพลังโจมตีอาวุธนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือว่าเยอะมากๆ
刀は技を支え、
แล้วก็อาวุธชิ้นนี้จัดว่าใช้งานง่ายนะครับ
匠は宝を宿す。
ตัวสื่อเวทสามารถใช้ได้ทุกตัว ก็เลยเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในเกมชิ้นหนึ่งนะ แล้วก็ผู้เล่นท้ายเกมก็ยังนิยมใช้กันนะครับ ดีมากๆ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณแทบไม่ต้องอัพเลเวลเลยก็ได้ เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการขัดเกลา ซึ่งมันหาไม่ยากอยู่แล้วสำหรับสมุดเล่มนี้ ต่อก็คือดาบ Harbinger of Dawn นะครับ ดาบอันนี้ให้ความแรงคีเยอะมาก แล้วก็ความสามารถก็คือเมื่อตัวละครคนถือมีพลังชีวิตสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้อัตราคีเพิ่ม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เยอะมากเช่นกันนะ คือมันเป็นดาบที่ให้อัตราคีกับความแรงคีเยอะมาก ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำเงื่อนไขเรื่องการรักษาเลือดให้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย นี่เป็นอาวุธที่แรงที่สุดในบรรดา สาม ดาวทั้งหมด แล้วก็สู้กับพวกอาวุธ สี่ ดาวได้หลายอันเลย แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเป็นอาวุธ สาม ดาว ซึ่งพลังโจมตีพื้นฐานของเขาเนี่ยจะน้อย เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายเกมเนี่ย damage ของเขาก็จะ drop ลงค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับพวก สี่ห้า ดาว แต่ถ้าคุณใช้กับตัวละครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพลังโจมตีมาก อย่างเช่นตัวของ Albedo ที่เน้นพวกพลังป้องกันเป็นหลักเนี่ย อาวุธชิ้นนี้ก็จัดได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของ Albedo เป็นรองแค่ตัวอาวุธแจกจากกิจกรรมที่เป็นอาวุธประจำตัวของเขานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีดาบอันนี้เนี่ย ก็ใช้ตัวอาวุธสามดาวอันเมื่อกี้ได้เลย ชิ้นที่สามก็คือ Black Tassel นะครับ พอดีผมเผลอย่อยไปหมดแล้วนะฮะ หอกชิ้นนี้จะมีจุดเด่นก็คือให้พลังชีวิตเยอะมากนะครับ ซึ่งสำหรับตัวละครที่เน้นพลังชีวิตอย่างตัวจงหลี่กับโทมะนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นตัวโล่ซึ่งความหนาของโล่ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุด ก็หอก Black Tassel สามารถให้พลังชีวิตมากกว่าตัวของโฮมาซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีจุดประสงค์เรื่องของการให้โล่หนาเป็นหลักอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนเรื่อง damage เนี่ย ตัวของ Black Tassel ดีกว่าตัวของโฮมาซะด้วยซ้ำ มาอันที่สี่นะครับ อันนี้มาเป็นเซตเลยก็คืออาวุธตระกูลฟาโวเนียสทั้งหลายนะฮะ ผมมีคำพูดติดปากอยู่ว่าคิดไม่ออกบอกฟาโวนะครับ เพราะว่าอาวุธตระกูลนี้มันเทพจริงๆ มันเป็นอาวุธที่เหมาะกับพวกตัว sup damage มากๆ เนื่องจากว่าอาวุธตระกูลนี้นะครับ ทุกอันจะให้ค่าฟื้นพลังงาน ทำให้ตัว sup damage เนี่ยวนไม้ตายได้เร็วขึ้น แล้วก็ความสามารถก็คือเมื่อคนถือโจมตีติด critical มีโอกาสที่จะสร้างอนุธาตุ อนุธาตุที่สร้างเนี่ยจะเป็นแบบใส สาม ลูกนะครับ แต่ละลูกเนี่ยสามารถฟื้นพลังงานให้คนที่อยู่ในสนามได้ สอง หน่วย สาม ลูกก็เป็น หก หน่วย ในขณะที่คนที่อยู่นอกสนามเนี่ยจะได้คนละประมาณ หนึ่งจุดสอง หน่วย คูณ สาม ไปก็เป็น สามจุดหก นะครับ คือมันช่วยฟื้นพลังงานให้กับทุกคนในทีมได้ ทำให้การวน combo การเล่นเนี่ยมัน smooth ขึ้นนะ แล้วก็คุณอาจจะสลับตัวละครที่เป็น damage หลักที่ต้องการอนุธาตุเนี่ยมาเก็บอนุธาตุจะได้ฟื้นเยอะขึ้นก็ได้เช่นกัน ด้วยความที่ใช้ไม่ยากมากเนื่องจากว่าตัว sup damage เนี่ยส่วนมากก็ต้องมีอัตราคีเพื่อให้มันมี damage พอประมาณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การฟื้นพลังงานให้ทั้งทีมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆจริงๆ อาวุธตระกูลนี้เลยเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดในเกมดีไม่แพ้ ห้า ดาวหรือดีกว่า ห้า ดาวในบางสถานการณ์ด้วยซ้ำ อันที่ ห้า ก็คือธนูลัส ด้วยความที่ธนูนี้เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติเยอะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขัด ห้า ทำให้สำหรับตัวละครที่เน้นงานโจมตีธรรมดาเช่นตัวของน้องยะหรือฟิสศักยภาพเนี่ย ธนูนี้สามารถเพิ่ม damage ได้ไม่แพ้อาวุธ ห้า ดาวหลายๆอันนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับยุนจินที่มีเรื่องของการ buff การโจมตีธรรมดาเข้าไปอีกเนี่ย มันจะ combo กับตัวธนูลัสได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่าธนูนี้เป็นรองแค่อาวุธประจำตัวของน้องยะก็คือตัว Thundering Paw เท่านั้นเอง หก ก็คือ Stinglet นะครับ ธนูนี้จะให้ค่าชำนาญธาตุซึ่งมีประโยชน์มากๆกับตัวของเวนตี้ แล้วก็ความสามารถก็คือสามารถเพิ่มความเสียหายของ skill ธาตุหรือถ้าไม่ตายได้ถึง สี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธนูนี้จะเหมาะมากๆกับตัวที่เน้น damage จาก skill ธาตุหรือไม้ตาย อย่างเช่นตัวของเวนตี้ ฟิต ซาระนะครับ ตัวละครพวกนั้นสามารถใช้ได้หมดเลย แต่ว่าที่เด่นมากๆก็คือตัวของเวนตี้ เพราะว่าธนูนี้เนี่ย damage แรงกว่าอาวุธประจำตัวซะด้วยซ้ำนะครับ สำหรับสายฟรีก็ใช้อันนี้ได้ยาวๆ แต่ถ้ามีอาวุธประจำตัวอยากจะเน้น buff เพื่อน ก็สามารถใช้แทนได้เช่นกันนะฮะ ชิ้นที่ เจ็ด คือ Serpent Spine เป็นอาวุธ Battle Pass ที่ดีที่สุดในบรรดาอาวุธ Battle Pass ทั้งหมดนะครับ อาวุธชิ้นนี้ให้อัตราคิ ซึ่งก็ใช้ได้กับตัว damage ดาบใหญ่ทุกตัวในตอนนี้ แล้วก็ความสามารถก็คือเมื่อตัวละครอยู่ในสนามทุกๆ สี่ วิจะได้ buff เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้น แล้วก็จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่ง buff อันนี้สามารถซ้อนกันได้ ห้า ครั้ง แต่ถ้าเกิดตัวละครโดน damage เนี่ย ตัวของ buff ก็จะโดนลดลง หนึ่ง ขั้นนะครับ แต่มันก็จะมี cooldown ในการลดนะ ไม่ใช่ว่าโดน damage รัวๆ แล้วจะลดหมดนะครับ มันจะมี cooldown อยู่นิดนึง แต่โดยรวมก็คือว่าถ้าตัวละครของคุณไม่โดน damage เขาจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะ แล้วค่าความเสียหายเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับตัว damage ดาบใหญ่ทุกตัวในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เน้นโจมตีหรือป้องกันอย่างพวกอิโต้หรือโนเอลก็ตามนะครับ damage เพิ่มเยอะมาก ค่าพลังอัตราคิอะไรก็ดีมาก อาวุธชิ้นนี้เลยเป็นอาวุธที่แรงที่สุดของสี่ดาวดาบใหญ่นะครับ แล้วก็สู้กับพวก ห้า ดาวได้หลายอันเลย ส่วนมากจะเป็นรองแค่พวกอาวุธประจำตัวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เติม Battle Pass บ่อยๆ แนะนำให้ขัดเกลาดาบอันนี้นะครับ คุ้มมากๆ แปด คือ Prototype Amber จุดเด่นของอาวุธชิ้นนี้ก็คือหลังจากที่คนถือกดไม้ตาย ตัวคนถือเนี่ยจะได้การฟื้นพลังงานธาตุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆ สอง วินะครับ แล้วก็ตัวละครทั้งหมดในทีมจะได้รับการฟื้นพลังชีวิตเรื่อยๆ ทุก สอง วิ ถ้าเป็นที่ขัดหนึ่งเนี่ยจะฟื้นพลังงาน สี่ หน่วย สาม ครั้งก็ สิบสอง หน่วย แล้วก็ฮิลทุกคนในทีม สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขัด ห้า ก็จะกลายเป็น สิบแปด หน่วยกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นอาวุธชิ้นนี้ก็คือเรื่องของการฮิลทุกคนในทีม ซึ่งทำให้ตัวสื่อเวททุกตัว ต่อให้ไม่เป็นตัวฮิลก็ตาม สามารถกลายเป็นตัวฮิลได้ ซึ่งมันจะเหมาะมากกับตัวอย่างโมนาที่เวลาเราเล่นทีมแช่แข็งเนี่ยเราไม่ค่อยโดน damage อยู่แล้ว แล้วก็โมนาก็เอามากดไม้ตายเป็นหลัก ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ช่วยฟื้นพลังงานทำให้กดไม้ตายได้บ่อย แล้วก็ฮิลทุกคนในทีมด้วย คือทำให้ในทีมเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตัวฮิล ให้โมนาเป็นทั้งตัว buff damage แล้วก็ตัวฮิลควบกัน หรือตัวอย่างหนิงกวงที่ใช้พลังงานไม้ตายแค่ สี่สิบ หน่วยเท่านั้น ถ้าคุณมีอาวุธชิ้นนี้ขัดห้าเนี่ย กดไม้ตายทีนึงก็ฟื้นพลังงานมา สิบแปด หน่วยก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขากดไม้ตายได้เรื่อยๆ แล้วก็ฮิลเพื่อนร่วมทีมได้เรื่อยๆ ทำให้คุณสามารถเล่นทีมหินโดยไม่ต้องมีตัวฮิลก็ได้ เป็นอาวุธที่ถือว่าดีมาก ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นคุณจะจัดทีมได้หลากหลายขึ้นมากๆเลย ชิ้นที่ เก้า ก็คืออเมโนมะนะครับ เป็นอาวุธ craft ที่เรียกได้ว่าดีมากๆ อาวุธอันนี้จะให้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่จุดเด่นก็คือเวลาที่คนถือกด skill ธาตุนะครับ จะโดนหรือไม่โดนศัตรูก็ตาม คุณจะเห็นว่าที่ดาบเนี่ยจะมีเป็นลูกกลมๆสีดำขึ้น ซึ่งเราสามารถเก็บสะสมตัวลูกกลมๆสีดำนี้ได้ สาม ขั้นนะฮะสูงสุด แล้วพอตัวละครคนถือกดไม้ตายไปก็จะเป็นการใช้ลูกกลมๆที่สะสม แล้วก็ฟื้นพลังงานไม้ตายกลับมาให้กับตัวละครคนถือนะครับ เพราะฉะนั้นอาวุธชิ้นนี้ถ้าเกิดว่าคุณขัดสูงๆเนี่ยสามารถฟื้นพลังงานได้ สิบสอง หน่วยต่อ หนึ่ง ลูก เพราะฉะนั้นถ้ามี สาม ลูกก็ สามสิบหก หน่วย คือช่วยฟื้นพลังงานไม้ตายได้เยอะมากๆ ยิ่งคุณกดใช้ไม้ตายได้บ่อยก็เหมือน damage โดยรวมที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นอาวุธที่ใช้งานค่อนข้างง่ายแล้วก็ดีมากๆ ใช้ได้หลายตัวละครเลย ชิ้นที่ สิบ กับ สิบเอ็ด ผมขอพูดรวมกันเลยก็คือตัวของหอก Wavebreaker กับ The Cat นะครับ The Cat ผมไม่มีก็จะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็คือหอกฟรีที่สามารถได้จากการตกปลานะครับ หอกทั้งสองอันนี้จะเน้น damage ของตัวละครที่เน้นไม้ตายเหมือนกัน เช่นตัวของไรเดน โรซาเลีย หรือซิงหลิง ซึ่งตัวของ Wavebreaker ที่ขัดเกลาเท่ากันกับ The Cat เนี่ย Wavebreaker ก็จะแรงกว่านะครับ ที่ขัด ห้า Wavebreaker ทำ damage ได้สูสีกับพวก ห้า ดาว อย่างเช่นตัว โอมาขัดหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่แรงมากตราบใดที่ตัวละครในทีมของคุณเนี่ยมีผลรวมของค่าพลังงานในการใช้ไม้ตายไม่ต่ำกว่าสัก สองร้อยห้าสิบ นะครับ Wavebreaker ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่แรงมาก ส่วน The Cat ก็ damage จะตกมานิดนึงนะ ก็สามารถใช้ทั้งสองอันได้ เพราะว่าตัวหอกที่เน้นไม้ตายก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ชิ้นที่ สิบสอง ก็คือ The Visit นะครับ อาวุธชิ้นนี้เหมาะกับตัวละครสื่อเวทที่เป็นสาย damage มาก เพราะว่าให้ความแรงคิแล้วก็มี buff นะครับ ซึ่ง buff จะมีทั้งหมด สาม อัน อันแรกจะเป็นให้พลังโจมตี อันที่สองให้เป็นโบนัสความเสียหายธาตุ แล้วก็อันที่สามจะเป็นเพิ่มชำนาญธาตุ ซึ่งเวลาเราจะดูว่าได้ buff อะไรเนี่ย ก็คือตอนเราสลับตัวละครมานะครับ ให้สังเกตที่โน้ตดนตรีที่ขึ้นบนหัวตัวละคร จะเป็นการบอกว่าได้ buff อะไร ถ้าเป็นโน้ตตัวเดียวก็คือ buff อันที่หนึ่ง มีสองโน้ตก็คือได้อันที่สอง แล้วก็ถ้ามีสามขีดก็คือเป็น buff อันที่สามนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า buff เนี่ยจะอยู่ได้แค่สิบวิ แล้วมี cooldown สามสิบวิ แต่ว่า buff ที่ให้คือเพิ่ม damage ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้ได้ถูกจังหวะ อาวุธอันนี้ก็สามารถทำ damage ได้สูงน้องๆของอาวุธ ห้า ดาวเลยนะฮะ ก็จะมีข้อเสียแค่เรื่องที่ว่า buff เนี่ยมัน random นะครับ บางทีคุณอาจจะได้ buff ที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ หรือตัวละครบางตัวที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จาก buff อันที่สามได้ อย่างเช่นหนิงกวง ที่เขาไม่ได้ใช้ชำนาญธาตุเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่กับตัวที่ใช้ buff ทั้งสามอันได้อย่างเต็มที่ เช่นยาเอะ คีเหยียนเฟยเนี่ย อาวุธชิ้นนี้ก็ถือว่าดีมากๆชิ้นหนึ่งเลย ชิ้นสุดท้ายก็คือ The Bell นะครับ จริงๆแล้วอาวุธอันนี้เป็นอาวุธมีมฮะ อาวุธอันนี้เป็นอาวุธที่ให้พลังชีวิต ซึ่งตอนนี้ตัวดาบใหญ่เนี่ยยังไม่มีตัวไหนเน้นค่าพลังนี้นะครับ แล้วต่อให้เป็นตัวละครที่สามารถใช้ประโยชน์จากความสามารถของดาบได้เนี่ย มันก็ยังเป็นอาวุธที่ไม่คุ้มที่จะใช้อยู่ดี คือเป็นอาวุธที่ไม่คุ้มใช้ แล้วก็ไม่คุ้มที่จะอัพนะครับ มันเป็นมีม แต่ว่าอาวุธอันนี้ในแง่ gameplay ถึงจะห่วยมาก แต่เป็นอาวุธที่สวยมากที่สุดในเกมอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าเข้ากับตัวดาบใหญ่แทบทุกตัวในเกมนะครับ ดูอย่างโนเอลดิ นาฬิกามันสวยมาก แฟชั่นมันได้มากนะครับ ตัวของดีลุกนะฮะ ก็เข้าเช่นกันนะฮะ ดาบอันนี้ตอนแรกจะเป็นสีดำ พอเลื่อนขั้นจะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสวยคนละแบบกัน แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบตอนเป็นสีดำมากกว่านะฮะ หรือแม้แต่ตัวอย่างอิโต้นะครับ สีขาวก็พอใช้ได้ สีดำก็ยังเข้านะฮะ คืออาวุธมันสวยมากๆในแง่แฟชั่นนะครับ แต่ว่าอย่าไปอัพมันนะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์ มันแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ อย่างน้อยมันก็สวยกว่าช็อกโกบานาน่านะครับ ดูดิเข้าไหม ถามว่าเข้าไม่เข้าอ่ะ ธีมสีดำแล้วก็นาฬิกามันสวยอ่ะนะครับ แฟชั่นเต็มร้อยเลย เสียดายมากๆ อยากให้สลับแฟชั่นกับตัวช็อกโกบานาน่ามากๆนะ ก็เป็นอันครบแล้วนะครับ สำหรับ สิบสอง อาวุธดาวน้อยที่ดีไม่แพ้อาวุธ ห้า ดาวนะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หรือสายฟรีที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ